แถบใกล้กรุงกุสินารายราชธานีศรีมหานคร ปาวานารำเลิศปีมะเซ็งเพ่งสุกเดือนหกเพ่งวันอังคาร เมื่อไกลลุงราชราตรี ประพาสโอกาส เทียบเคียงเรียงรองรุรัศมีแก้วรัศมีทองงามเรื่องรองใสสาด พระพุทธเจ้าจึงวางพระศาสนาไว้ว่าห้าพันภวสาอภิกันตัง อันจะพึงกำหนดวันเสด็จดับขันธ์หันประภักเข้าสู่ปรินิพพาน ของท่านตลอดปัจจุบันวันนี้ได้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วาสา ตุลามาสสุรทินยี่สิบสอง สุขทวารพระพุทธศาสนายุกาล จำเริ่มแต่องค์อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้ในเสด็จดับขันธ์หันประภักเข้าสู่ปรินิพพานของท่านตลอดปัจจุบันวันนี้ขอให้เราเราพุทธบริษัททั้งหลายอันจะพึงกำหนดนับรวงรวยปากการตนีสักกัจจังโสตโพ ติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทานันจะธัมมจริยนัง เอตมังคลมุตตมันติ นวโลโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้ขออัญเชิญพระสัทธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า มาชี้แจงแสดงพอเป็นแนวทางแห่งการศึกษา คือการประพฤติปฏิบัติสืบต่อไปตามสมควรแก่เวลา ขอ